ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องพ้อกันอีกคลิปหนึ่งเนาะรัฐบาลไทย เพื่อจะเอาลาวก่อนเอาลาวก่อนซะเนาะ สองมือสามมือก็สิทันอยู่ดอกเพราะว่าสูตรเฮาสูตรเก่า หลุดหลายเนาะค่ะพี่น้องสูตรเก่าหลุดหลาย รัฐบาลไทย เอาลาวพัฒนาซะเนาะคลิปนี้เนาะค่ะ ไปเบิ่งคำเตือนกันเนาะค่ะ อ่าลาวพัฒนาเด่นล่างตัวเดียวขอให้เดินต่อนะคะ อ่าเดินยาวๆเพราะว่าหยังเพราะว่า จังหวะมันเดิน นะคะจังหวะที่เดิน สูตรมีเขามีหลุดค่ะพี่น้องนะคะ คลิปนี้แอดจะเอาลง ชุดล่างก็แล้วกันนะคะเอาลงแต่ชุดล่างชุดเด่นล่าง เนาะค่ะอ่าแอดจะแยกออกมันมันลงเทีเดียวมันมันดูวุ่นวายโพดมัน เบิงบ่ทันนะคะเบิงบ่ทันแล้วก็ อ่า เอาเอาความชั่วของเขาก็แล้วกันเนาะเอา เด่นล่างเราเลขติดบนล่างก็เดินดีมากนะคะเดินดีมาก เลขติดบนล่างนะคะสองสูตรชนกันแล้วก็มา แอดจะเฮ็ดแยกออกเป็นจังซี่เอามันจังบ่วุ่นวายเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะ เด่นล่างมีกี่สูตร ประกบกันเขาพร้อมนะคะที่สองสี่ นะคะ ไปกันเลยค่ะพี่น้องว่าเด่นล่างของเฮา งวดนี้จะได้ที่ตัวใดเนาะค่ะ คำเตือนวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงไม่มีเจตนาหลอกลวง ใดๆทั้งสิ้นให้ไว้เป็นแค่แนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งขอบพระคุณค่ะ อ่าพี่น้อง อ่าเพิ่นโทรเข้ามาวังแอดอัดห้าน้อยเนาะ ค่ะเพิ่นอยากให้น้ำใจจริงๆแล้วบอกเพิ่นอยู่ค่ะอ่าทำบุญอยู่ไกลๆก็ได้นะคะบ่ต้องโอนมาให้มันยาก เพิ่นก็อยากให้พี่น้องเนาะค่ะ กะพี่น้องผู้ใดได้โชคนำแอดแล้วก็ทำบุญอยู่ใกล้โตก็ได้นะคะ อ่าทำน้อยๆแต่เฮาดูทำดูๆจะเห็นให้เจ้าของเดือดร้อนนะคะ อย่าเบียดเบียนเจ้าของเพราะว่าบุญผลบุญที่เฮาหวังเฮาจะบ่ได้เลยนะคะ ทำน้อยๆแต่ทำบ่อยๆทำไปเรื่อยๆบ่ต้องรีบนะคะพี่น้อง อ่าหลายท่านทักเข้ามานะคะ อ่าเพราะว่าลาวพัฒนาเมื่อคืน เข่าสามตัว สองตัวบนล่างแล้วก็เข่าสี่ตัวพร้อมสองสี่หนึ่งสองเลยนะคะ ก็ดีใจนำพี่น้องผู้มีหมานอ่าแอดไปหยังคือเว้าว่าผู้มีหมาน คนบ่มีหมานแคปไว้ก็บ่ได้ไปอ่าต่อแคปไว้แล้วก็ลืมแคปไว้แล้วก็บ่เอาจังซี่แหมค่ะพี่น้องนะคะเพราะฉะนั้นแอดก็เลยเว้าว่าผู้บ่มีหมานเนาะสู้ต่อค่ะ ไปเบิ่งสูตรนี้กันค่ะพี่น้องค่ะ สูตรนี้นะคะ แอดเอาไม้บรรทัดไว้ใส่อีกเนาะบัดที่นี้เนาะค่ะ ไม้บรรทัดสีใสนะคะ สีมันใสแอดก็เลยหาบ่เห็นอ่าแอดไปซื้อมือเช้าพยายามมันจะเอาสีแจ๊ดแจ๊ดแต่ว่าไม่มีหม่องที่เพิ่นเคยไว้ไม้บรรทัดที่เป็นสีนะคะอาจจะของมองบ่เห็นแล้วเนาะค่ะก็เลยได้อันนี้มากคือเก่าอยู่เนาะค่ะให้สี่เก้าศูนย์มาที่ล่างเจ็ดสี่ เก้าสี่ห้ามาที่ล่างสี่เก้า ศูนย์ห้าหกมาที่ล่างหนึ่งหก เก้าสี่ห้ามาที่ล่างสองสี่ มืออื่นจะมีให้เห็นบ่นี่ค่ะเดี๋ยวให้เห็นหัวขอนำเวลาแคปไปแล้วก็สิบ่จักว่าจักหยังเป็นหยังเนาะห้าศูนย์หนึ่งจะมีไหมที่ล่างมืออื่นนี่เนาะค่ะอันนี้คือสูตรที่หนึ่งค่ะพี่น้องเดี๋ยวแอดสิเอาเทียบชนกันให้ไปดูเด่นล่างสูตรที่สองนะคะได้เก้าห้ามาเก้าหนึ่งได้เก้าห้ามาสามห้าได้สี่ศูนย์มาเจ็ดสี่ได้สามเก้ามาสี่เก้าได้หนึ่งเจ็ดมาหนึ่งหกอ่างวดเมื่อคืนนี่ได้สี่กับศูนย์มาสองสี่นะคะมาสองสี่เข้าที่เลขสี่ลางมืออื่นได้หากับหนึ่งที่นี่ชนกันที่เลขเด่นล่างเหมือนกันไปบนถือว่าหลุดชนกันที่เลขหนึ่งมือขึ้นนี่ชนกันที่เลขสี่มาสองสี่ทัดขึ้นไปบ่ชนกอดข้อกันทัดขึ้นไปชนเก่ามาสี่เก่าทัดขึ้นไปชนสี่มาเจ็ดสี่มืออื่นนี่ชนกันที่เลขหนึ่งกับเลขห้าที่ล่างจะมีให้เห็นบ่พี่น้องเด่นล่างลาวพัฒนาเนาะค่ะไปดูสูตรต่อไปนะคะได้แล้วสองสูตรเนาะค่ะสูตรนี้นะคะแอดถ้าผิดก็คือผิดตอนคัดออกมาเด้อค่ะได้หกเจ็ดเก้ามาเจ็ดสี่ได้สี่ห้าเจ็ดมาสี่เก้าได้แปดเก้าหนึ่งมาหนึ่งหกนะคะเมื่อคืนนี้ได้สองสามห้ามาสองสี่เนาะค่ะเข้าที่เลขสองไปบนจะหลงไปแต้มสีเนาะค่ะมืออื่นนี่ได้สี่ห้าเจ็ดเอ้าคือชนกันแต่ว่าเลขห้าสามโตบัดที่นี่ไปเบิ่งกันนะพี่น้องเป็นตามาบ่นี่ค่ะเมื่อคืนนี่ชนอยู่ที่เลขสี่สองสูตรทัดขึ้นไปชนหนึ่งสองสูตรทัดขึ้นไปชนเก่าสองสูตรทัดขึ้นไปชนสี่สองสูตรนะคะมื้อนี้ชนหาสามตัวลวดเลยที่ล่างเนาะค่ะที่ล่างเด่นห้ารองหนึ่งเพราะว่ามีเลขหนึ่งอยู่สองสูตรแม่นบ่ค่ะพี่น้องว่าเมื่อคืนนี่ก็ประกบกันเข้าที่สองสี่ล่าง หนึ่ง หกล่าง สี่ เก้าล่าง เจ็ด สี่ล่าง นะคะ อ่าสูตรนี่ค่อนข้างที่จะเดินหลักสิบนะคะพี่น้อง สูตรตารางนี่ชุดตารางนี่ ค่อนข้างที่จะเดินที่หลักสิบนะคะเห็นบ่ค่ะพี่น้อง ค่อนข้างจะเดินที่หลักสิบถ้าใส่สองสูตรนี้ก็นะ สองสี่หนึ่งหกสี่เก้าเจ็ดสี่ได้ อ่ามือมือหนึ่งหกกับประกบกันเข่าพี่น้องก็เห็นอยู่เนาะเพราะว่าเข้าลงมาตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่สูตรนี้นะคะ เราสูตรนี้ล่ะ สูตรนี้พึ่งลงนะคะมือหนึ่งหกบ่ได้ลง แต่สูตรนี้กับสูตรนี้ลงมาสองมือแล้วนะคะ สองมือแล้วทอกันทำจับคู่กันทั้งสี่กะ ตัวนี้ก็เข้าที่หกหนึ่ง อันนี้ ชนสี่แต่เฮามาเอาชุดตารางใส่มันก็เลยจับได้ คู่ จะออกอยู่บ่หาหาพี่น้องเนาะค่ะ ชนที่เลขห้า ที่นี่เฮาไปเบิ่งเลขเด่นตัวเดียวนะคะ เด่นตัวเดียวล่างบัดนี้ล่างได้ค่ะ เด่นตัวเดียวล่าง แอดเอาลงให้มือแรกปรากฏว่าเดิน ชนที่เลขห้าสี่สูตรเลยบัดนี้ที่ล่าง เห็นบ่ค่ะ ได้สองมาสองสี่แอดเห็นเดินมาอยู่ อ่าสามมือจริงๆเราแอดว่าสิลงตั้งแต่มือเลขเก้าเข่าพุ่นละแต่แอดว่ามันหน่อยมือโพดเลขเด่นตัวเดียวมันหลุดง่ายเลยเบิ่งอีกมือหนึ่งพ่อเลขหกเข่าแอดเลยมาขัดอ่าบ่แม่นพ่อเลขหกเข่าพ่อเลขเก้าเข่าแอดก็เลยมาขัดอ่า เลขหกเข่านั่นละแอดก็เลยมาขัดสองลงงวดแรกก็ถือว่าเข่าเลยนะคะที่ล่าง ที่นี่สี่สูตรนี่ชนกันที่เลขห้าสติบัดนี้พี่น้อง ที่ล่างมืออื่นนี่สิมีให้เห็นบ่ชนกันหอดปานนี่สิบหน่วยไม่ว่ากันขอให้คุณมาล่าง แม่นบ่ค่ะ ขอให้มาเด้อไปลุ้นน้ำกันเนาะพี่น้องแคบเอาเด้อค่ะเอาไว้เถอะเบิ้งนะคะสิมาบ่แนวทางมีเขามีหลุดเนาะค่ะพี่น้องเอาสำหรับคลิปนี้ขอยุติไว้ส่ำนี้สากรพอกันคลิปหน้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ